รถก็มันหก
อันนี้บ่ตัวเพิ่นแทกนะแม่นบ่
แม่น
อืมเพิ่นแทกเสือก เวลาซื้อมาแล้วมันจังบ่อันแบบบางทีแบบบ่เหลือบ่กายหายผู้วงเพิ่นนับพี่น้องเอ้ยว่าครบหรือบ่
ใจ
นับเบิ่ง ยันว่ามันลอยออกได้ทง <laughs> นับเบิ่งก่อน โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อเมื่อนี้กะแวะมาเฮือนผู้วงเนาะพี่น้อง โดยมื้อนี้กะบ่ได้มาพี่น้อง มื้อนั้นกะข้าไปเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เลยได้เข้ามาหาผู้วงเพิ่นพี่น้องเพิ่นอยู่เฮือนมื้อนี้เนาะยังบ่ทันได้ไปไสพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้กะเนาะน้องลาตี้กับพี่น้องหลังจากที่ว่าผู้วงเพิ่นไปเกี่ยวข้าวซอยทางไอ้ายพามีเนาะพี่น้องแล้วก็ไปกับน้องลาตี้นี่แหละพี่น้องเอ้ยโดย กะทางอ้ายเพิ่นเนาะพี่น้องฝากเงินมาให้ผู้วงพี่น้องพอได้ใส่น้ำมูกน้ำมันให้แหละพี่น้องเพิ่นกันเนาะโดย อ่าจำนวนเงินเป็น สองพัน บาทพี่น้อง แต่การแลกมาให้เพิ่นเป็นเงินกีบเนาะพี่น้องได้ล้านสองแสน อ่าแปดสิบพันกีบพี่น้องเป็นเงินกีบเนาะโดย กะไปเปลี่ยนมาให้เพิ่นเลยพี่น้องเลยเนาะกะ เพิ่นก็ดูมันพี่น้องเลยเนาะซอยพี่น้องเพิ่นก็ได้บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เฮือนกันเนาะ กะพอได้ใส่น้ำมูกน้ำมันรถ เกี่ยวข้าวก็ได้โดย คลิปนี้เนาะน้องลาตีก็ขอขอบใจทางไอใจดีเพิ่นหลายๆเด้อขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะที่ว่าเพิ่นฝากเงินมาให้กะโดยขอให้อายุมั่นขวัญยืนหลายๆเนาะโดย เอาเดี๋ยวคลิปนี้กะสิเข้าไปหาผู้วงก่อนพี่น้องเลย อ่าบรรยากาศแบบร่มๆพี่น้องมื้อนี้กันเนาะมาจอดรถไว้ทางข้างเฮือนเพิ่นพี่น้องทางหน้าเฮือน อ่าโห เดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่นจะพากันเฮ็ดหยังพี่น้องได้ยินแต่เสียงเด็กน้อยเนาะ โดย อ่าพี่น้องเปิดภาพมากะ เด็กน้อยเพิ่นฮักก็เลิกโรงเรียนมากี้นี่เนาะเพราะว่าเจอเพิ่นทางเขามาก็เลยสอนเพิ่นมานำ เอื้อยเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเลิกโรงเรียนหั้นนะเพิ่นยังบ่ทันไปหาพี่น้อง อากาศดีดีเนาะโอ้ลมแห้งเลย มื้อนั้นก็มากับเพิ่นอยู่เฮือนเนาะมื้อนี้ก็อยู่เฮือนพี่น้องพักผ่อน โอ้ ประตูเพิ่นก็ยังงามคือเก่าเนาะพี่น้อง ยังไขงามงาม หม่อนเนาะไขสบาย อ่า บรรยากาศเนาะงามแฮง น้องวันดีเพิ่นจะเฮ็ดอีจัง โอ้ สบายดีล่ะ เอ่อติดต่อ <laughs> งานผมจอกพี่น้องผมน้ำมายาวเลย กินข้าวแล้วบ่ กินแล้ว <laughs> อืม <coughs> เจ็บคอเลย <coughs> ปลาทองเพิ่นสบายดีเด้อ
สบายดี
อืมเอ้า บ่ได้ดังไพ่อยู่นี่แล้วบ่
บ่ดัง
เออออก
คนชาวตกเลย
ไปดังอยู่นอก
นี่ก็ฮัก
คิดว่าดังไฟในนี้
ดังดังพื้น
อืมดังฟืนเอา มันจังได้พิงเนาะ ตอนเช้าพัดอากาศหนาวซ้ำพี่น้องเอ้ย
พุ่นนะพุ่น เดี๋ยว แม่แหละ
อ้าวผู้วงเพิ่นสบายดีเด้อ
ยัง สบายดี
คนคิดว่าอัน อันเฮ็ดหัวให้ดอก ยังบ่ได้เฮ็ดบ่
ยังบ่ได้เฮ็ด
อืม เบื้องเห็นแต่เบื้องนั้นน่ะไอ้ธงเพิ่นมาเพิ่นแทงมายังเบิ่งมื้อนั้นเนาะ น้องลิน สบายดีล่ะ
สบายดี
ปาดิโต ได้ชุดงามแท้อันนี้ เอามาใส่ชุดนี้
เครื่องสีนั่นแท้เปื้อนไวเนาะตีเนาะ
ก็บ่ได้เปื้อนนะนุ่งยามหนาวงามเลย นุ่งสุดอากาศหนาว
มันเปื้อนนี่นี่
โอ้น้องกระทิงสบายดีล่ะ
ไปดี กับเปือนคือกันนี่นี่เปลือก
เออ <laughs> มื้อนี้วันศุกร์พี่น้องเพิ่นเฮียนคาบเดียวเนาะ นุ่งเสื้อแขนยาวเด้ออากาศลมซ้ำ
ผมยาวบ่ได้ตัดผม
<laughs> น้องลินมื้ออื่นบ่ได้ไปโรงเรียนบ่ อืมไปแต่มื้อนี้ น้องกระทิงก็ไปพี่น้องมานำกันกิน สอนขึ้นมานำเนาะ อืม
ตัวสิงไข่จะงามแน่เนาะงามอีหลีหัวสิงไข่เจ้านี่ เด้
มันเป็นใบขึ้นงามเนาะ
แนวเกลือไก่เพิ่นนี่ก็ได้
อยู่ทางอันนี้ซ้ำพี่น้องมันมีน้ำเนาะ งามแล้วบัดนี้ โหติงคายเป็นปลูกไว้ พอได้กิน ใส่ต้มใส่แกง
อันนี้นะจะหาไปไว้ใส่แม่ให้เด็กน้อยเขามาอันนั้นลิ้นไว้เด้อ เป่งน้ำไว้แล้วก็ลิ้นเลย
เก็บขี้เหงื่อทางหน้าบ้าน มื้อนี้บ่ได้ออกไปเตาถ่านบ่มื้อนี้
บ่
อืม
สบายแล้วบ่ได้ออก
อืม
เป็นไฟก็แม่ยามหนาวอากาศ
อากาศ อากาศลมซ้ำเนาะออกไปนอกเพิ่นแฮ่งสิบ่สบายตื่ม เด็กน้อยเพิ่นก็มาแต่โรงเรียนมากินนี่แหละเนาะ
เที่ยวอะไร
<laughs>
เพื่อนนี่
อืมถึกน้ำเด้ ไข้ในดอกฝนมันเซาตกเลย <laughs> เจ็บขี้เหงื่อพี่น้อง อืมอันนี้ก็เกิดใบขี้เหล็ก
ใส่ไว้ที่นี่
<laughs> มันบ่แม่นบ่ผิด บ่ผิดดอกใบขี้เหล็ก
อันนั้นตี้อันนี้เลย
กะเพราแหละนะ
เออ
ใบกะเพราเออมีสวยเนาะแถวนี้เกิดหลายเลย
ใบกะเพรา
อืมยุ่งง่ายเลยพี่น้องอันนี้เพิ่นนะ
มาเขาสิเขามากัดมา
อืม
มาตัวใหญ่
มาเฮือนใกล้นี่มันกัดมาน้อยเนาะ
งาน เฮ็ดบ่เบิดเด้อเจ้านี่เด้อ
อากาศลมสับขี้เหนียวมันปลิวมาเนาะ
น้องดีก็ยังบ่ไปโรงเรียนมื้อนี้ว่า
มันมันนี้บ่ได้ไปโรงเรียนเหรอวันนี้
สาขาเปื้อนเพิ่นว่าบ่ไป
อืมเสือขาวเปื้อน มือมือวันจันทร์ละไปเด้อ สุดนักเรียนก็ได้เลย
ห้าจะลอยก็ได้
น้องน้อยคือได้สุดงาม <laughs> ได้สุดสีบัวคักแท้นะ อืม
ให้แหน่บนจอดรถก็ไม่หก
เออ อันนี้บ่ตัวเพิ่นแทกนะแม่นบ่
แม่น
อืมเพิ่นแทกเสือกเพียกไว้ก่อน
บ่อันนี้เชือกเพียกตั้งแต่เฮ็ดอันนั้นพุ่น
เออคิดว่าเพิ่นแทกอันนี้ไว้
แล้วเอาแมทเด้แทก
อืมว่าจะหัวจักแมตจักแมตหั่นแหละเนาะ เวลาซื้อมาแล้วมันจังบ่อันแบบบางทีแบบบ่เหลือบ่กาย
โอ้ยใครเอามาอีก
มีอัน มีแนวอาร์ตทางนี้ก็ดีเลยพี่น้องมันเป็นอันตะนางหั้นนะ มันจังแบบ สบายเนาะ แอมเบิดนี่แฮ่งดี แต่ว่าย้านมันบ่พอบางทีเพิ่นซอยมาบ่บ่เบิดก็มี
แม่ไผเอามากระตุกนี่นะ
อืม มื้อนี้อากาศแดดๆพี่น้องใครแต่ว่าบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวปานใด
ข้างหลังค่ะแด
เกี่ยวข้าวนี่คือสิอ้าวคักเนาะ
เดี๋ยวเขาเจ็บแอว
เป็นจั่งใดเมื่อยบ่
กับเมื่อย
เมื่อยแล้วเนาะมันนั่นๆเนาะดนๆไปเทื่อหนึ่งพี่น้องก้มแล้วก็เจ็บแอวแล้วบัดนี้
ไปมือแรกเพราะว่าปวดขา
อืม
โหเป็นหยัง
ไปเฮาการเฮ็ดได้สองมื้อพอพี่น้องมาก็โอ้หนทางยาก เพื่อสิมาฮอดเนาะ
ตีอย่างเนี้ยแต่มันไกลหั่นแหละ
มันไกลเพื่อมาก็ค่ำมืดเลย อากาศยามนี้ก็หนาวๆแน่ เพิ่นสิใส่ตะนางเบิดนี้เลยบ่ฮู้อยู่บ่
เพื่อนเพิ่นพาแทกอยู่เด้
ฮอดพี่บ่
เอาอิหยังเลยแทกน้ำเพิ่นเลย
อืม
มื้อน่ะแทกน้ำข่อยว่า ประมาณสองก่อบ่แล้ว
เออ
แต่ข่อยบ่ฮู้ดอกว่า
โอ้มันก็ได้ คือสิได้หลายเติบอยู่ดอกซะ
มันเป็นยังไง
ดีแล้วค่ะได้ฮอดอ้อมเบิดนี้ก็ มันจั่งกันแบะกันหยังเขาเรือน แอมตะนางเนาะพี่น้อง
ดังไทยเนี่ยก็คือบ่ดัง
รถเพิ่นเอามาจอดในนี้เนาะ
ก็คือบ่ดังอยู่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 
เออเรามาดังอยู่นี่
อยู่หุ่น
ก็พอดีได้มองนางแล้วเนาะ
บ่บ่ไกลโพดบ่
เพิ่นมาดังอยู่นี่ยามเช้าเนาะ
โยมมันตังทางโหลดเฮาเนาะ
เวลาตื่นขึ้นมาก็ ดังอยู่นี่ก็ได้พิงนำ
กูจะเอาเขาทางนี้บัดนี้
อืม
ผู้ใหญ่ผู้ไปเริ่มผู้ใหญ่หาป่าผู้
โอ้ยเจ้ากันได้แล้ว
<laughs> ไปดังดังอยู่ทางนี้ก็ได้แหล้ว มันคาลักหัวเนาะ
โยมมันตันทางเฮาเนาะ
แล้วรถขึ้นบางนี้เนาะพี่น้อง ดังเวลายามเช้าอยู่พุ่นพัดบ่มีหมองนางพิงไผหั้นแหละ
จะดังไผจะกระจูดน้ำขี้เหงื่อนี่นะ
อืม
สันมันก็หกนั่นแหละ
ไปไปเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวนั่นนี่จะได้วันเท่าใด
ไม่ใช่
อ๋อแสนเดียวหนึ่ง บ่แม่นบ่แสนห้า เออ เพิ่นว่าว่าอยู่ฝั่งไทยเพิ่นนี่วันละห้าร้อยยังบ่มีคนไปพุ่นนะพี่น้อง <laughs> อยู่ลาวเพิ่นว่าอันบางบ้านก็แพงเนาะบางบ้านก็ถูกจ้าง อยู่ใกล้ผัดแสนเดียวหนึง บ่ฮอดสองร้อยซ้ำ เพื่อสิ
เดี๋ยวออกมาเด้อเก็บไว้ในน้องนี้
เกี่ยวเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็แดดเนาะ
<coughs>
น่ะ
อันเตาถ่านอยู่อันน่ะอันนั้นน่ะยังยังไหม้เรือนะเอามาแล้วบ่ ส่วนไหม้เรือนะ
ว่าไม่ท่าไปชุกเอา
อืมแต่พอเราไปเห็นอยู่อะคิดว่าอันเจ้าอันสิไปจูดอีก
มาไกลพวก
เออ ไปมื้อนั้นยังเห็นอยู่อันส่วน ไม้ตัวมันไหม้บ่เบิดนะ เป็นกองอยู่แล้วยังบ่ทันไปสุกเอาบ่จัก
ไปมานั่งกับเพื่อนว่าอัน อย่าไปชุกเอาเยอะเมยเพื่อนว่าเมยแล้วก็เศร้า
อืม เราเมื่อยพักผ่อนก่อนเนาะ
เพราะ บ่ได้มีเมยก็ไปชุกเอา
อืม
แล้วก็เก็บต้นเริ่ม สั้นๆเก็บบาดำอยู่เฮือนตะเลินใหญ่ๆนั่นบ่ได้เอาปลาให้ไม่เท่า
อืมเอามาดังหนึ่งขาวเนาะ ช่วงนี้ก็หนาวแล้วพอดีได้พิง เห็นมันบ่ไหม้บ่หลายปานใดใครแน่
ตึม
อ่า ยามนี้ก็จูดก็ได้ฮดแล้วมันแห้งแล้วเนาะ บ่คือช่วงยามแล้ง
อยู่อันนี้มาอันขอเผาทางเฮือนแม่น้องดอนที่มันยังใกล้
อืมมาจูดอยู่แถวนี้ ก็คือสิได้อยู่ติจูดทางข้างป่าพู้นเนาะ
ได้อยู่
บ่แม่นทางในเรือน แถวพุ่นไปมันก็ไกลพี่น้องยากแน่
แม่น้องดอนกับเผาคือกัน
เออ
ชมกองอยู่
แล้วก็เผาอยู่หันอยู่ ไปจูดค้างนี่เนาะทางป่าพี่ ก็บ่ได้มีเรือนคนทางนี้พี่น้อง
แถวป่า
มีก็ยังบ่ทันเขายังบ่ทันปลูก มันขันป่าอยู่ จูดอยู่พุ่นบัดได้นอนเผาแล้วก็บ่มีคนนอนเรือนอีกแล้วเนาะ มีเด็กน้อย
หญ้าน้ำเล็กน้อยไปโรงน้ำโรงเรียน
เด็กน้อยก็บ่มี
มีผู้หนึงเขาหนึ่งน้ำให้เขา
<laughs> น้องตื่นแต่เช้าครูวงก็ไปส่งพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อก็ไปแต่เช้าแล้วเนาะจักโมงเจ็ดบ่หรือแปด
ไปก็ตื่นหกโมงพากันไปไปก็ประมาณเจ็ดโมงปลายนั่นแหละ
อืมเพื่อไปส่งเขาเจ้าเนาะ
แม่น
เข้าโรงเรียนมื้อนี้มื้ออื่นบ่ได้เข้าพี่น้องวันเสาร์วันอาทิตย์มื้อนี้วันศุกร์ไปคาบเดียว
อืม
อืมไปทองเพิ่นมีอันนั่นโทรมาพี่น้องโทรมาเว้าเรื่องถ่านบ่จักถามถ่านเราขายเบิดแล้วบ่จักขายเบิดแล้วบ่
ขายเบิดแล้ว
โอ
จัก้เพิ่นขายสอบเท่าไหร่ใส่ขายสอบเท่าไหร่แม่
ถ่านนะ
ทานนะ
เออได้เป่าหนึ่งสามสิบห้า
คือบ่ขายสี่สิบเนาะ
เขาบ่ซื้อบ่ขายบ่ดีบ่จัก
แม่นมันก็
มัน
มันมัน
มันมัน
ขายไปจากดีได้เดี๋ยวนี้นะ
อืมขายบ่ออกแล้วเนาะเห็นเขาเจ้าบ่บ่นเว้าอยู่
ดีไปเอาน้ำให้เอื้อยกินดีกว่าล่ะ
มันเป็นอันช่วงนี้เขาเจ้าอันเซาปลูกมันนี่หยังแหละไผก็เฮ็ดถ่านขายบ่ดีแล้วบัดนี้หาแนวอื่นเฮ็ด
นะหิวน้ำ แดดอีหลี
เป่าหนึ่งสามสิบห้าพี่น้องมันก็ลดลงเนาะ
ทั้งแดดทั้งลมทั้ง
มื้อนี้บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวค่ะแน่ดอก
ก้มเจ็บแอวโอ้
นั่งโง่แล้วแถวนั้นน่ะก้มลงเพราะว่านั่นพี่น้องเอ้ยว่านนี่โดนๆได้เกี่ยวเทื่อหนึ่งเนาะเราบ่ได้เฮ็ดดุๆมันลดเจ็บแอวไปฮอดก็แปดโมงปลายเก้าโมงพี่น้องเพื่อฮอดเซโนกินข้าวกับหยังล่ะเพิ่นตอนนี้นะ
ฮะ
กินข้าวกับหยังตอนเที่ยง
กินกับข้าวปุ้นพากันจ้ำกินกับข้าวปุ้น
อืม กินกับข้าวปุ้นบรรทัดบ่
แม่น
อืม
ใช่ยามเช้าๆน่ะบ่ได้หนาวปานใดเดะสมมุติว่าลุกมาอาบน้ำบ่
ตอน มาตอนกลางคืนนั่นแหละเนาะหนาวหนาวพี่น้องเผื่อมาฮอดพี่ทั้งลมทั้งอันนั้น
เมื่อคืนนี้จนจัง
อืม <laughs> เห็นยังนั้นเลย
อิหยังโอ้ยเนาะ
อืมน้องน้องละน้อยนี่คือได้สุดงามแท้เด้เนาะโอ้ฟ้าโต
สีบัวเฮ้ย
สีบัวอ้อยต้อยอยู่
ใส่แน่เกิบนะเอ้ยบอกนะ
อืมมักทาลิปเนาะ
โอ้ย
ยามยามลมก็ใส่อันลิปมันแต่ไผใส่ลิปสีแดง <laughs> อืม
พอลิ้นเห็นยังล่ะ
อืมน้องวันดี
ใส่น้ำกินนะน้องดี
เอาน้ำให้เอื้อยกิน
ใจเด้อล่ะเด้อ
อืม
น้ำนี่ใส่นี่นะ
<laughs> เพิ่นเป็นคนเว้าดังพี่น้องเอ้ยน้ำในแท่งนะ
เว้าดังดังโอ้ยน้องดีนี่
เอาน้ำให้เอื้อยกิน
คือบ่น้ำร้อนให้เอื้อยเบิดแล้ว
เบื่อแล้ว
กินบ่เบิด
น้ำในแท่งเพิ่นว่าเย็นบ่
คือบ่ใส่น้ำก้อนให้เอื้อยนี่เอาลงสิ
บ่มีน้ำก้อนให้เฮา
บ่กิน
ก้อนบล็อกนี่ก็ยังเหลืออยู่พี่น้องตั้งแต่ต้นพุ่นแล้วเนาะ หลายเติบแล้วนี่หลายก้อนเติบ
อะสิ บ่กินบ่
เดี๋ยวก็ได้ตะนางแอมแล้วนี่คักไว้บัดนี้ พอได้อันแอมรถแอมหยังเวลาจอดอยู่ลุมพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้โจรหลายเนาะอยู่ทางลาวก็ได้ เพิ่นสิพาแม่ขึ้นไปไสเกาะมื้อนี้
ไปตลาด
อืมพาแม่ไปตลาดพี่น้องเพิ่นขับรถบ่เป็นเนาะ ไปไสก็พาไปแหล้วพี่น้อง
อืม
<laughs> ผู้บ่เป็นเนาะเฮ็ดจั่งใด
ไปแต่เว้นไปยามค่ำๆก็
ปะ อืม
ความทางบ่ได้
คือป้านางเพิ่นก็บ่ได้กล้าพี่น้องเอ้ยไปอันในเมืองเพิ่นก็บ่กล้าขับ ขับ
ถ้ากล้าขับก็มีแต่แถวนี้แหละ
อืม เพิ่นขี่รถบ่แข็งแบบ เวลารถใหญ่อิหยังกายมามันก็พัดเราไปผู้ใดครึ่งบ่แพ้ก็ได้ เพิ่นก็เลยบ่เอาไปเนาะรถเพิ่นมีแต่ซ้อนกันไปหั้นแหละ พอดีไปช่วงนี้ก็จักโมงแล้วพี่น้อง ค่ำเติบเลย เผื่อเผื่อมา เตรียมตัวแล้วทางนะ สิไปตลาดเนาะ แมลงได้หยังกินแมลงบ่มีบ่
ผม
บ่มี ซื้อปลาดุกแล้วมาแจ่วพี่น้องเอ้ยจัก ปลาดุกเนาะสิมีหยังปลาดุกปลาทูในตลาดก็ หน่อไม้ก็กินทุกมื้อแหละวานนี้บ่ได้กินบ่แกงหน่อไม้ อืม มีแต่ซุเฮาแหละกินเนาะแกงหน่อไม้กับต้มปลาพี่น้องวานนี้หม้อเกี่ยวข้าวก็ได้ อยากสิกินมีจังแต่ละมื้อก็ได้
อยากนำแนวกินเนาะ
อืม
เมื่อวันนี้ โลดแค่กับอันแค่เจียวปลาแดก
อืมก็แซ่บเลย มีมีแจ่วปลานะแฮ่งแซ่บเลย แจ่วปลาแล้วก็อัน กินแจ่วปลาพี่น้องเอ้ยกินกับอัน ลวกผัก อืม
ก็มัน คนนั้นคุยไก่ในสามจ้าม
อืม
ว่า
ซื้อมาแล้วก็บ่ใส่
<laughs>
พี่เสียเงินชื่อๆดี
อ้าวพี่น้องบัดนี้เนาะ
บ้า
ก็หลังจากที่มาเกี่ยวข้าวพี่น้องมาฮอดเฮือนแล้วบัดนี้ก็ มีแนวให้เด้อมื้อนี้ <laughs> อ่ารางวัลคนขยันพี่น้องเนาะตากแดดจักมื้อก็ตากแดดนะ
สองมื้อหนึ่ง
เออตากแดดสองมื้อพี่น้อง มีรางวัลให้มื้อนี้เนาะแต่ว่ารางวัลนี่มันก็ใกล้กว่าสองมื้อได้พี่น้อง <laughs> คนดูมันเนาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากให้หั้นแหละเนาะ ซอยพอได้ใช้น้ำมูกน้ำมัน ก็ทางอ้ายเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้องเพิ่นก็ฝากเงินมาตั้งแต่มื้อก่อนๆเลยหาก็ได้มาให้มื้อนี้ เพราะว่ามื้อนั้นก็ข้าวกับปลาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่เนาะแล้วก็ไปฮอดพุ่นก็บ่สะดวกแน่ก็เลยถามมาให้มื้อนี้ โดย เป็นจำนวนเงินเนาะพี่น้องเป็นเงินบาทนะ สองพัน บาท แต่ว่าอันนี้แลกเป็นเงินกีบแล้ว อันหนึ่งล้านสองแสนแปดสิบพันกีบเนาะ ก็มีแต่ให้ผู้วงเพิ่นนับพี่น้องเอ้ยว่าครบหรือบ่
ใจ
นับเบิ่ง ยันว่ามันลอยออกได้ทง <laughs> นับเบิ่งก่อนเด้อ มีไปหา
หนึ่งสองสาม
มีไปหาสิบกับไปแสนพี่น้องรวมกัน โอ้น้องทิ้งโทยกันแน่มึงคักแท้ <laughs> อยากได้บ่ปั้นบ่ น้องละน้อยก็คอน้ำพี่น้องบัดนี้ เพื่อสิหาอยู่ดอกไปโรงเรียนนะ ครบอยู่บ่เฮ้ย
แล้ว
เออครบแล้วเพิ่นว่า <laughs> สิพาแม่ไปตลาดพี่น้องไอ้คำแล้วเนาะอย่าลดลาย
ไปซื้อข้าว
ไปซื้อข้าวบ่
ที่ไหนนี่กะ
อืม โดยพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็มีแต่ให้เพิ่นขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายใจดีเพิ่นเด้อ
ติด
โดย โดยทางน้องเหล่ก็ขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายใจดีเด้อที่ว่าฝากเงินมาให้ทางน้องเหล่ โดยก็ขอบใจทางอ้ายเพิ่นหลายๆที่ต้นสงสารทางน้องเหล่แล้วก็ครอบครัวก็ขอให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุ
โดยเนาะ
โดย
ก็เดี๋ยวก็ให้เพิ่นไปตลาดก่อนพี่น้องไอ้คำนะรถสิลายบัดนี้เนาะ เอาสบายดีเด้อ
สบายด
สวัสดี
ทีนี้คือเห็น
ี
อืม
ยากไหม
น้องละน้อย โดยพี่น้องไอ้เนาะคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเนาะจากคลิปนี้เนาะน้องอาตีก็แวะมาเฮือนผู้วงพี่น้องมามอบเงินให้เพิ่นเนาะก็หลังจากที่ว่าหามาแต่เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ก็ เลยมามอบให้เพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นพี่น้องบ่ได้สะดวกเนาะทางนั้นก็ไปนำกันอยู่พี่น้อง เพิ่นก็ฝากมาได้หลายมื้อเติบแล้วพี่น้องสองมื้อแล้วเนาะโดยเอาคลิปนี้ก็ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะจากคลิปนี้น้องลาตี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่รับชมคลิปน้องลาตี้และบ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี